สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะครับทางสสสนะครับหรือกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพนะครับภายใต้การดําเนินงานของสโมสรกกาลังสุขศูนย์สร้างสารรค์สื่อเพื่อเด็กเยาวชนและครอบครัวนะครับด้วยกับความร่วมมือนะครับของกรรมาการสถาปนิกทักษิณสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์ รวมถึงองค์กรอื่นๆน,นะครับมากกว่า10บองค์กรนอกจากนั้นนะครับยังมีแกนนําชุมชนนะครับจาก7ชุมชนใน7จังหวัดในพื้นที่ภาคใต้ด้วยนะครับที่มาร่วมกัน kick off design for change road safety ในครั้งนี้นะครับเพื่อที่จะสานพลังนะครับความร่วมมือนักออกแบบชุมชนสร้างความปลอดภัยทางท้องถนนนั่นเองครับ โดยในเวทีในครั้งนี้นะครับก็ได้มีการจัดทําแผนปฏิบัติงานนะครับพร้อมร่วมมือของหน่วยงานต่างๆนะครับทั้งระดับของชุมชนเองรวมถึงระดับของภูมิภาคด้วยนะครับนอกจากนั้นนะครับก็ได้มีการลงพื้นที่นะครับในพื้นที่ของเมืองเก่าสงขานะครับเพื่อที่จะเรียนรู้นะครับการออกแบบชุมชนนะครับลงไปสัมผัสพื้นที่จริงๆนะครับโดยเราได้รับเกียรติจากดรเจเลยสุวรรณชาตินะครับที่ท่านนะครับเป็นอาจารย์ประจาหลักสูตรสาขาวิชาสถาปัตยกรรม คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มทลสิวิชัยนะครับที่มาร่วมพาพวกเรานะครับไปสัมผัสเมืองเก่าสงขากันโดยเราใช้ชื่อกิจกรรมนี้ว่าเดินร้อยและเมืองเก่าครับโดยมีทั้งหมด4จุดด้วยกันนะครับโดยเริ่มตั้งแต่ ฮาโบฮินนะครับหรือว่าโรงสีแดงเนี่ยเป็นโรงสีข้าวเก่านะครับเป็นอาคารเก่าที่ตั้งอยู่ในเมืองเก่าสงขานะครับที่สะท้อนถึงเศรษฐกิจรวมถึงการค้าขายในสมัยก่อนนะครับส่วนต่อไปนะครับเราก็ไปกันที่ไททันสเปซโปรเจกต์นะครับที่เป็นสถานที่ที่เพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่นะครับโดยคนรุ่นใหม่แต่ว่าบอกเล่านะครับเรื่องราวของพื้นที่เมืองเก่าสงขาในอดีตความเป็นมาเป็นยังไงนะครับรวมถึงวิถีชีวิตของคนในชุมชนว่าคนในชุมชนเนี่ยครับมีการดําเนินชีวิตอย่างไรบ้างนะครับโดย โยก็ได้รับฟังนะครับจากเสียงของคนในชุมชนที่อยู่กันมาก่อนหน้านี้นะครับตั้งแต่อดีตมาเลยนะฮะจุดต่อไปนะครับก็จะเป็นศาลเจ้าหลักเมืองนะครับเป็นศูนย์รวมจิตใจนะครับของคนในพื้นที่นะครับรวมถึงคนจํานวนมากในสงขาด้วยนะครับเป็นการสะท้อนความเชื่อนะครับวัฒนธรรมประเพณีของคนในชุมชนได้ดีเลยครับส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นห้องสมุดยับเยียนช่อยครับโดยห้องสมุดนี้เนี่ยแต่ก่อนนะครับเป็นโกดังข้าวเก่าครับโดยภายหลังนะครับก็ได้ นำมาปรับปรุงนะครับเป็นห้องสมุดซึ่งได้ชื่อว่าเป็นห้องสมุดนะครับที่มีชีวิตในเมืองเลยก็ว่าได้ครับสุดท้ายนะครับเราก็ไปรวมตัวกันที่ศูนย์อาสาข่าวนะครับเราก็ได้มีการประสานความร่วมมือนะครับจาก10กว่าหน่วยงานนะครับไม่ว่าจะเป็นกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพศูนย์สร้างสค์สื่อเพื่อเด็กเยาวชนและครอบครัวกรรมาการสถาปนิกทักษิณสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชานุบธรรม ุ่มสถาปนิกสร้างสรรค์ทักษิณอาสาแคทคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มทรศีวิชัยคณะวิทยาการสื่อสารมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีสาขาออกแบบสร้างสรรค์มหาวิทยาลัยราชภัฏยาลา AEY Space Social Studio และ Hale r y Owner Group l i f e Member Community Thailand South ครับ นอกจากนี้นะครับยังมีผู้นําจาก7ชุมชนนะครับใน7จังหวัดพื้นที่ภาคใต้นะครับซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่สําคัญน,นะครับในการร่วมกันสานพลังออกแบบนะวัตกรรมสร้างความปลอดภัยทางท้องถนนครับนอกจากนั้นนะครับก็ได้มีการเปิดวงคุยนะครับเพื่อที่จะเปิดมุมมองใหม่ๆนะครับในเรื่องของ งานออกแบบชุมชนสร้างความปลอดภัยทางท้องถนนนะครับเพื่อที่จะเป็นการคิกอ off โครงการดีไซน์ for change road safety ในครั้งนี้ด้วยครับสารพลังนักออกแบบชุมชนสร้างความปลอดภัยทางท้องถนนดีไซน์ for change road safety ในครั้งนี้นะครับจึงเป็นกระบวนการการจัดเวทีสารพลังความร่วมมือให้กับคนรุ่นใหม่มาร่วมกันออกแบบชุมชนสร้างความปลอดภัยทางท้องถนนนะครับที่มุ่งสนับสนุนการลดการบาดเจ็บรวมถึงการเสียชีวิต จากอุบัติเหตุบนท้องถนนในพื้นที่ชุมชนของภาคใต้ด้วยครับไม่รู้ว่าต้ก็มีแรงบนนันดาลใจที่อะ